ขอ10หน่อยดิ10หน่อยแถว3แถว3แถว3ขอ10หน่อยครับ10หน่อยเอ้ยไม่10ก็ยังดีนะครับโอ้โห13,000โอ้โหคอมโบเดียว13,000นะครับเพื่อนๆนะครับ ได้วายมาช่วยนะครับโอ้โหวายแม่งลาก10แม่งโคตร โคตรเอาเรื่องเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าแม่ กิเลนมาดีนะครับ กิเลนมาดีนะครับ ก็สวัสดียินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันที่เกมกิเลนในค่าย PG นะครับผมมาเหมือนเดิม นะครับวันนี้มีทุนมา เท่าไหร่ มีทุนมา 3,000 บาทนะครับเพื่อนเดี๋ยวขออนุญาตเล่นเบ็ด30แล้วกัน นะครับ มาดูกันว่ากิเลนวันนี้นะครับมันจะจ่ายหรือเปล่านะครับก็ฝากเพื่อนนะครับ กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคมาดูกัน ว่า30หมุนเอ้ย50หมุนของเราจะทำกำไรได้หรือเปล่านะครับ จ่ายหรือเปล่านะ PG มันเหมือนจะเงียบๆช่วงนี้ วายสวยนะครับ ขาด A ไปตัวเดียว A มานี่แจ่มเลยนะ สวยงาม คิวมาสวย โอ้ตามด้วย10นะ10ไหลอยู่ วายมาสวย ยังไหลอยู่ครับ แล้วมัน12 บาท แล้ว12 บาทไอ้บ้าเอ้ย คุ้มนะ คุ้มปะ ฟิลิปปินส์ยังไม่เข้าสักดอกเลยวะ โอเคนะครับ free game เข้านะเพื่อน5 free game ดอก9นะครับ คูณ2นะครับเพื่อน ดูกัน สะสมตัวคูณไปก่อนแล้วกัน สวยครับ เอา10หน่อยดิ10หน่อย แถว3แถว3แถว3ขอ10หน่อยครับ10หน่อยเอ้ย ไม่10ก็ยังดีนะครับ โอ้โห 13,000โอ้โห คอมโบเดียว 13,000นะครับเพื่อนๆนะครับ ได้วายมาช่วยนะครับ โอ้โห วายแม่งลาก10แม่งโคตร โคตรเอาเรื่องเลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่า แม่ กิเลนมาดีนะครับ กิเลนมาดีนะครับ ได้บวกอีก1ครับ มาหาแล้วคูณ19ด้วยนะ ไปยาวๆเลยนะงั้นเนี่ย คูณ21แล้วคูณ23แล้วไปยาวๆนะครับ ตัวคูณยาวๆ เลข800มา ยาวๆเอ้ายาวๆ คอมโบสุดท้ายครับ แม่10คอมโบนี้ได้มา 16,000นะครับสวยงามเลยนะ เดี๋ยวหมด10หมุนนี้เดี๋ยวพอเลยนะครับเพื่อนๆ10มาสวย ปึ๊บวายมา2โอ้โหยังไหลยาวๆ โอ้ย เพื่อนๆดูไว อีก 12,000ครับ โอ้โห เลิกเลยคอมโบนี้ นะครับจัดจ้านจริงๆนะครับคอมโบนี้ บอกได้คำเดียวเลยว่า โอ้โหคอมโบนี้เฟี้ยวเงาะมะพร้าวแก้วหอมเลยนะครับ วายมาสวยครับไปเรื่อยๆ เดี๋ยวหมด3คอมโบนี้พอเลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆก็มีทุนมานะครับ3,000 บาทนะครับได้30,000นะครับโอ้โห10 เท่า20 เท่าเลยนะครับผมมา โอเคนะครับก็คลิปนี้ขออนุญาตฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม